รอยไทยไอเดีย สวัสดีค่ะคุณผู้ชม รอยไทยไอเดียวันนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมไปพบกับไอเดียเก๋ไก๋สำหรับไข่เจียวเจ้าเก่า แต่วันนี้ทำไอเดียใหม่ ข้าวร้อนๆเตรียมไว้แล้วนะคะ วันนี้เราจะนำไอเดียไข่เจียวกะหรี่ปูมาให้คุณผู้ชมค่ะนำน้ำมันลงไปในกระทะที่ร้อนๆเล็กน้อยก่อนไม่ต้องเยอะนะคะ ผัดหอมใหญ่ เนื้อปู พริกชี้ฟ้าสีเหลือง เติมน้ำแกงกะหรี่ของรอยไทยค่อยๆเติมนะคะ ทีละนิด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  แล้วก็ผัด ให้เข้าเนื้อ เสร็จแล้วคุณผู้ชมก็ใส่พริกไทย แล้วก็เติมน้ำปลาเล็กน้อยนะคะ น้ำตาลทรายนิดหน่อย ผัดให้เข้ากัน คุณผู้ชมตีไข่ ให้ฟูเลยนะคะ นำไข่เทลงไปเลย ไข่เจียวกะหรี่ปูนะคะ เป็นไข่เจียวยักษ์ที่ไส้ในเนี่ยเป็น น้ำแกงกะหรี่นะคะ แล้วก็มีเนื้อปูหัวหอมน่ารับประทานมากเลย เสิร์ฟบนข้าวร้อนๆยังไม่พอค่ะ เราสามารถทำให้เก๋ไก๋ด้วยการเติมหัวใจ สีแดงด้วยซอสนะคะ ซอสพริกหรือว่าจะเป็นซอสมะเขือเทศก็ได้ เสร็จแล้วนะคะ ไข่เจียวกะหรี่ปูพร้อมหัวใจสีแดงดวงโต รับประทานกับข้าวร้อนๆ ข้างในนะคะของไข่เจียวเนี่ยเป็นเนื้อปู น่ารับประทานมากเลยค่ะ ลองไปทำรับประทานกันดูนะคะ และถ้าคุณผู้ชมต้องการ ดี วี ดี นะคะ ที่เรารวบรวมสูตรรอยไทยไอเดียไว้ ส่งมาขอเราได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องลาไปก่อน พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีค่ะ